พอพ่อเอาข้าวของเก็บไว้จนเสร็จหมดแล้ว ครอบครัวเราก็มานั่งกินข้าวด้วยกันที่แคร่หน้าบ้าน แล้วพ่อก็ได้คุยกับผมว่า
เอ็งอยากเข้าป่ากับพ่อสักครั้งไหม
ตอนนั้นผมก็ลังเลอยู่สักพัก ก่อนที่จะตอบตกลง เพราะตอนนั้นผมก็อยู่ในวัยที่กำลังอยากรู้อยากเห็น พ่อจึงบอกว่า
งั้นวันเสาร์หน้า พ่อจะพาเอ็งเข้าไปในป่าด้วย
ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แล้ววันเวลาก็เคลื่อนผ่านไปเรื่อยๆ กระทั่งมาถึงวันศุกร์ ตอนเย็นของวันนั้น พอเลิกเรียนกลับมาถึงบ้าน ผมก็รีบเตรียมข้าวของเพื่อจะเข้าป่ากับพ่อในวันเสาร์พรุ่งนี้ ซึ่งผมก็เห็นว่าพ่อก็กำลังนั่งเช็ดปืนและลับมีดเพื่อเตรียมตัวเข้าป่าในวันพรุ่งนี้เช่นกัน พอถึงตอนรุ่งเช้าของวันต่อมา พ่อก็ได้มาปลุกผมให้ตื่น เพื่อเตรียมตัวออกเดินทางเข้าไปในป่า